สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตรีวิว งาช้างแคระหรืองาช้างบอลเซลที่ทำการปลูกขยายพันธุ์ แยกหน่อ แยกต้นเขา เป็นการทดลองแล้วก็ กิ่งที่เขาหลุดออกมาก็เสียบเอาไว้ในกระถางสีส้ม ในระยะเวลาไม่ถึงสี่เดือนนะคะ เพื่อนๆคะ นี่น้องทำคลิปส่งมาให้นะคะ ก็เริ่ม เริ่มแตกต้นใหม่ออกมาจากหน่อแต่ว่าจากกิ่ง เป็นการทดลองครั้งแรกจริงๆค่ะ ที่ในกระถางสีส้มนะคะ ส่วนกระถางนี้ก็แตกจะเต็มกระถางแล้วค่ะ สวยงาม นี่วางในกึ่งกึ่งแดดกึ่งร่มนะคะ ช่วงเช้าก็รับแดด ช่วงบ่ายก็ได้ร่มจากต้นเฮลิโคเนีย แล้วก็ต้นเหลืองอุไร วางใต้ต้นเหลืองอุไร เหลืองอุไรก็ออกดอกทั้งปี ดอกร่วง เต็มไปหมด รีวิวให้ชมค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมาก วัสดุที่ใช้ปลูกก็เป็นกากมะพร้าวสับ ผสมปุ๋ยคอกนะคะ อัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำ ช่วงไม่อยู่ สามสี่ เดือนก็น้องก็เข้ามาดูแลให้อาทิตย์หนึ่งครั้งหรือสองครั้ง ก็ยังสวยงามอย่างที่เห็น แล้วก็ช่วงที่รุ่นีปลูกใหม่ๆ ก็ให้ปุ๋ยที่ที่เป็นแบบสูตรน้ำเร่งด่วนที่ทำเองนะคะ เพื่อนๆคะ ที่มีส่วนผสมของไข่สด เปลือกไข่ตากแห้งบดละเอียด น้ำซาวข้าวแล้วก็ผงชูรส เครื่องดื่มบำรุงกำลัง ยาคูในอัตราส่วนที่ไม่แน่นอน มีอะไรก็ใส่ไป เห็นอ่ะหอยทากนะคะ นี่เป็นชนิดหนึ่งที่หอยทากไม่สามารถกินได้ หรือมันแอบกินจนไม่เห็นต้นตอแล้วก็ไม่รู้นะคะ ต้นเล็ก หอยทากเยอะมากค่ะเพื่อนๆคะ ช่วงหน้าฝนหอยทากเป็นศัตรูพืชที่ต้องกำจัดเลยนะคะ ต้องเอาออกไปจากสวนเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เนี่ยกระถางนี้ค่ะที่วาง วางกิ่งเล็กๆที่หลุดออกมาตอนขยายพันธุ์นะคะ ตอนที่ทำวิธีการปลูกขยายพันธุ์เนาะ ก็วางเสียบๆเอาไว้ก็เริ่มแตกหน่อใหม่ สวยงามแบบนี้ชื่นใจเลยนะคะ งาช้างแคระ ถ้าวางในที่ร่มรำไร ก็จะให้ลายเด่นเขียวสวยแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าวางให้ให้อยู่ในแดดเต็มวันก็จะออกเหลืองนะคะเพื่อนๆค่ะ ท่านที่ชอบลายใบสวยแบบนี้วางในร่มรำไร จะได้ใบลายสวยแบบนี้ค่ะ สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็เขาชอบปุ๋ยคอกนะคะ ตอนที่ได้มาใหม่ๆก็ ให้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลย ตอนตอนใหม่ๆนะคะ ตอนหลังมาได้รู้สูตร เรื่องไข่สดก็จะให้ไข่ ปุ๋ยสูตรนั้นเข้าไปด้วย ก็งามอย่างที่เห็น งาช้างแคระเป็นไม้ประดับมงคล ที่เชื่อกันว่าบ้านใดที่ปลูกก็จะช่วยส่งเสริม กิจการค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความโชคดี แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศสามารถวางไว้ในบ้านเพื่อช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ วางกระถาง เป็นไม้ประดับที่ช่วยฟอกอากาศ ความงามของเขานี่มองไม่เบื่อเลยนะคะเพื่อนๆคะ ให้น้ำถึงแม้ว่านานๆจะให้น้ำทีเขาก็ยังงามอย่างที่เห็นนะคะ น้องก็มาดูแลให้อาทิตย์ละเพียงครั้งสองครั้ง เท่าที่มีเวลาก็ยังงามได้ขนาดนี้นะคะ แบ่งปันประสบการณ์การดูแลต้นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ คนรักต้นไม้ได้ปลูกได้ดูแลนี่มีความสุขนะคะ แล้วก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ การปลูกขยายพันธุ์การดูแล ท่านที่มีข้อคิดเห็นซักถามก็สามารถพูดคุยซักถามเข้ามา ใต้คลิปได้นะคะ ดูเหมือนเขาจะแตก หน่อใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แตกหน่อใหม่ได้เร็วมากนะคะ การขยายพันธุ์โดยวิธีการ ปักชำโดยการดึง กิ่งของเขา ออกมาแล้วก็ชำลงไปเลยก็ติดง่ายนะคะ หรือจะตัดเป็นท่อนๆแต่ว่าวิธีการตัดเป็นท่อนๆรุ่นนี้ทดลองทำก็ติดยากนะคะ งาช้างแคระ ปลูกขยายพันธุ์สี่เดือนก็ได้สวยงามขนาดนี้สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ